อย่างนอจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้เอาโรตีมาให้ครับ
อุ้ยหนึ่งศูนย์เลขวันเกิดหนูเอาอยู่นี่
ขาย อืม
มีหยังอีกเนาะ
พี่ฝ้ายเลขวันเกิดหนู พี่น้อง เตยหลังเตยล่าเพันยางเดมานึกว่าเสียวมาให้ค่ะ เอามาขาย
มีหยังอีกหนึ่งศูนย์กับหยังอีก
ไอ้เอาไหม มีเจ็ดสามกับหกห้า
เออ
มันเป็นชุดสองใบได้เลย
ชื่อสองใบครับ
ชุดสองใบ
เอา
ป้าหนึ่งศูนย์
เอา แต่ไม่เรียกหยังเจ้าจับถึงเลยยัง
โชคโชคโชคมาสอบค่ะ <laughs> ได้คลิปหนึ่งพอดีอันนี้ อันนี้ไฮฟี่ตีค่ะ
อ่ะให้พี่ครับค่าบริการเลยสองร้อยบาทครับ
เอา รถให้หนูนำแหน่
บ่ลดบ่ได้ค่าบริการ
สองร้อย
อืม
ป้าดพี่น้อง
สองร้อยบาทครับ
อีกชุดหนึ่งเหลือยังน่ะนาย
เดี๋ยวหกห้าบอกก็ได้ครับ
คือสิหมานแต่เสาแท้น้อบัดนี้น้อใส่ละเงินหนูบัดนี้
ไว้รางวัลที่หนึ่งยูเคเอื้อง
เป็นไงเดี๋ยวที่ตั้งไร
รางวัลนี้วันนี้ออมแอมจะถูกรางวัลที่หนึ่งเศรษฐีหน้าใหม่
เอาไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ใจหน่อยหนึ่งบอกเอาไปเอาเอาชุดนั้น
อ่ะไอ้สองร้อย
ครับผม มันหมันครับ
ชุดนั้นได้ได้ก็ได้เอามาแล้วเอามาหลอดมา
อ่ะเอา
จ้ะ
มันหมันเอา
มันเป็นเลขวันเกิดหนูไง ยังไงมันก็ต้องถูกพี่ฝ้ายจะสิ้นปีแล้วเห็นไหม
มื้อนี้
ธนาคารหยังครับไอ้
หนึ่งศูนย์นี่
จังไหนจังไหนมื้อนี้ก็ออกแท้มื้อนี้ออกออกแท้ๆมื้อนี้
ออกแท้ๆ ออกแท้ๆแต่ว่ามันสิออกตัวใดนั่น
ก็แมนอยู่ครับ
ธนาคารหยังไง
ออกแท้ๆ
กสิกรครับ กสิกร
บรรยากาศหลังเต้ยลา วันนี้สอดแจ้งนะคะ
อืมเดี๋ยวสี่ใบ
ตัวใดครับ
เออพี่ไป
เจ็ดสาม ผู้ใดถือเลี้ยงเด้อมือแรงสิเห็นหนาบ่ผู้นี่ จับมือ ผู้ใดถือเห็นหนาเด้อมือแรงเออ
แค่นี้ธนาคารกสิกรค่ะ
ครับผม
เลข
ก็พี่น้องคะนะคะ ตอนเช้าเราก็จะได้เห็นอะไรแบบสุดๆสำหรับเช้านี้นะคะ เบื้องหน้าหนูแบบนี้ <laughs> บรรยากาศโคตรดีเลยนะคะ เฮ้ย ใครเดินมา พักหน้างานเลยไหม พอดีแหละแกนี่เอื่อยเนี่ย อยากกินอมยิ้ม
ไปได้ลูกอมมาใส่
ก็พี่พี่ดนแจกไง อุ้ยดูครับ ดูสิครับ ใครทำความสะอาดกัน แดนเซอร์เรานะคะ ทีมงานเราทำความสะอาดเช้านี้ <laughs> ม่วนอีหลีเด้ค่ะเนาะ
พยายลูกเสือแม่ว่าซั่น
มันม่วนอีหลีเด้นี่ ได้บำเพ็ญประโยชน์ด้วยนะคะ
เอาถือกล่องให้ราคาหนึ่งสั่น
อ่ะมาครับ
สิแกะอุปจุให้
อ่ะ
อ๋อ
อันไหน
ยามมื้อเช้านะคะพู้นได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพร้อม มื้อแลงพ้อกันอยู่
อยู่งาน
อำเภอเมืองบุรีรัมย์
อยู่วัดอิหยังบุล่ะอยู่อันตำบลลุ่มพุ
ครับ
สิ่งนี้ที่เรียกว่ารัก
ขอบคุณครับ
ปุปจุบปุจุปจะ
มาจุ๊บปิจุ๊บ
เอาจุบปจุบ
กระจุบปิจุบขอบคุณครับ
โอเค
เจอกันตอนเย็นนะคะ
โอเคครับผม
ครับ ครับบ๊ายบายสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะไอ้ายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะบ่ได้เลี้ยงเริ่มแรง
ฮะ
บ่ได้คือเลี้ยง
เฮ็ดหนาก่อน
อือตัวไหนตัวไหนไอ้หลักตัวไหน
หนึ่งศูนย์มันเป็นเลขที่หนูตามมาตลอดเววันเกิดหนู
อันนี้ไอ้กับตามเหมือนกัน
แม่นบ่
แม่น
ออเดอร์ไผถือมื้อแลง
ข่อยแล้วบ่ได้ตาม แต่ว่าข่อยก็เจอหลายกว่าหมู่บ่ได้ตาม
ให้เห็นหน้าเด้อมื้อแลงอ้าย
เอากูก็ตามไอ้ไปด้วย
เออข่อยจะตามเจ้าโอเค
เออโอเคนะล่ะ
ให้พ่อเด้อมื้อแลง
เอาเพิ่นเอาสวกมาให้กับวัดดวงรุ่นเบิ่ง
ค่ะเออ อาดว่าที่เศรษฐีคนใหม่ เตรียมตัวโหลดซีเมืองแรงมื้อนี้นะคะ อุ้ยมีหมอกด้วยวันนี้อากาศเย็นมาก เดี๋ยว
ถือถือว่ามันที่หนึ่งเงินใด
แม่น
บ่ว่าน้องคนทอนเดียว
วันนี้พี่ป้ายติปกี่บาท
สิบ่ร้อยหนึ่งร้อยเท่าใดร้อย
<laughs> ไปนำลอตเตอรี่แล้ว
เรียกที่มาซ้ำหน่อยอยู่ติ
เดินทางต่อครับผม
แม่
อะไรคะ
เอาขึ้นมาให้ลูกให้เต้าเด้อเฮียแลนลี่เอาเงินหมามีไปเยอะแล้วก็
เฮียแลนด์
เอามาคืนให้หมามีนะล
บรรยากาศยามเชู้านะคะพี่น้องคะ
ก ให้หมามีถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบนี่
อืม
ห้าสามสองหนึ่งหกห้านี่
ใส่บังดู
ห้าสามสองหนึ่งหกห้า
อ๋ออีกใบหนึ่งพี่ฝ้ายแบ่งกับแกบ่
เมียนอันนี้เลขไอ้เก๋แบ่งเอาน้ำเหล้าแบ่งดวงกันไอ้เก๋ระวังเงินเราบ่พอแต่ว่าไอ้อยากได้ผู้ละใบกับไอ้ไปแล้ววะ
เออ
เลยเอาว่าก็
บ่แน่เด้เนาะ
เออหาเทียได้ส่งน้ำกัน
ผู้ใดถือก็ถือนำกันตัวเฮา
แม่น
เอาสามคนเฮานี่เอายังบ่จบอีก
สามคนเฮานี่นะ บ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งนี่นะเนาะไอ้
อืม
ได้ยินเรียกเราอย่าง
เออ
เนี่ย
ไอ้เหยียบหูฟังว้าตัวเหยียบมันขาด
โอ้โหพระไอ้หรอกไอ้โยมเคยอย่างก็
หนูบอกค่ะ บ้านหนูอยู่หนองเรือจ้ะ
โอ้ใกล้ๆไอ้เลย
เตี้ย
ไอ้อยู่กรุงเทพเลย
เอาเตี้ย
เอาไอ้คนขอนแก่นดีจ้ะ
เออไอ้อยู่กรุงเทพแต่ว่าไอ้ก็ได้เมียอยู่หนองคาย
เออพี่น้อง
โอ้สมพ่ออู้แต่ว่าลูกสาวสองคนแข็งแรงสมบูรณ์นี่สุดยอดเลย
น่ารักมาก อาจารย์ดีสวัสดีค่ะ อาจารย์
อาจารย์สวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
ได้ไหมนี่ไปน้ำกันสู้ช่วยกัน
น่ารักมากเลยค่ะ นะครับบรรยากาศยามเช้า
ไปพอกันไหนงานละ
ครับผม
ครับมือแรงมาเป็นคือเลขจัด
ให้พ่อเด้อมื้อแลงนี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งข่อยจ้างสาวน้อยหยุดงานมือหนึ่ง
ไอ้สองมือ
ฮะ
ไอ้แก่สองมือ
ไอ้จ้างสองมือเบ้าแล้วเด้อ
เออกูบอกเลยนะ
โอเค สรุปเดี๋ยวหยุดสามมือแต่ข่อยมือหนึ่งเจ้าสองมือไหมโอเค
หนูอาทิตย์หนึ่ง
โอเค
เอาสิ
เอาสิ
อืม เจอเลย
เด็กรางวัลที่หนึ่งงวดนี่ไปจ้างสาวหน่อยหยุดงานสองเออมือหนึ่ง
เออ อ๋อมแอ๋ม
ไปยี่เก๋
อ๋อมแอ๋มอาทิตย์หนึ่ง
ไปเออออมแอมสองใบเห็นบ่
เออ อ๋อมแอ๋ม 2 ใบไง
พี่ก็ไอ้เก๋คนละใบไอ้เก๋สองมือพี่มือหนึ่ง
อืม เอาสิ
แจกตีบหน้าเวทีอีกเบิดสุชีวิต
พอดี 6 ล้านเบิด
มันสิว่าเกินสามแสนแบบที่จ้างให้หยุดซื่อๆดิแหม่
สุดยอดจริงๆนะคะ ป๊าด บรรยากาศนะคะ
จ้างให้หยุดซื่อๆก็สิเอาเต็มอยุติเดี๋ยวนี้อืม
เราก็จะไปพักที่หน้างานเลยนะคะ บรรยากาศยามเช้า ๆ
แล้วก็ของขึ้นค่าตัวห้าสิบบาท
อืม
เอาร้อยหนึ่ง
ป๊าด พ่อค้าแม่ค้าก็สู้คัก เพิ่นก็สอดแจ้งคือกันนำเราตั่วหนิ
อาชีพไปน้ำหมอลำกับแม่ค้านี่แหละ
สุดยอดจริง ๆ ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ของกินอุดมสมบูรณ์แบบเลิศ
ป้ายของกินเยอะมาก
มาพยาบาล
พี่น้องได้เห็นบรรยากาศยามเช้า ๆ นะคะ วิถีชีวิตหมอลำค่ะ โอ้ หมอลำยังน้อยได้กลับก่อนเดะค่ะ แต่ทีมพี่คอนวอย เก็บเวทีเพิ่นก็ต้องเก็บซามสิแล้วก็เกือบ
อ๋อแกย่างให้ใช่ไหมเมื่อกี้
3-4 โมงเช้าพู้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ แม่ค้าเพิ่นก็เมือพร้อมหมอลำนะคะ สุด ๆ
มันเป็นธุรกิจแบบ
โอ้ บรรยากาศ แล้ววันนี้ วันนี้อากาศเย็นผิดปกติ แสดงว่าหน้าหนาวเริ่มมาแล้ว หรือเปล่า
ขึ้นเวทีเปียกขึ้นเวทีร้อนเอาเปียกลงมา แต่ว่าพอมาอยู่ในเต็นท์หนาว
อืม อุ๊ย อันนั้นแดนเซอร์เราเหรอคะ อีปากเบ้อ ๆ คักดู คักดู
บ่แม่นบ่แม่น
ไม่ใช่เหรอคะ?
บ่แม่นไอ้หมูบ่แดนเซอร์ไอ้หญิง ไปไสหนูโอ้โอ้
คุณยายคุณยายก็สุดยอดแท้หวะ
อันนี้ก็หนูค่ะสวัสดี
โอ้ ยาย
ไปไสหนู
สวัสดีครับ ไปไหนครับ
อาบน้ำ
ไปไหน?
เอามึงมาถอนมาขนตาพุ่นติ
ไปอาบน้ำเหรอคะ? เลิศมาก
แต่ว่าไอ้หญิงมันจอยลงจอยลงเนาะสูมันยางหลาย
โอ้ย ทีมแดนเซอร์เราก็จะไปอาบน้ำอยู่ในวัดนะคะ
I enjoy
โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เดินทางต่อนะคะ พ้อกันมื้อแลงค่ะ บุรีรัมย์เปอร์นะคะ <laughs> บ๊ายบายครับ อันนี้ อบต. เขาใช่ไหมคะนี่?
โรงเรียน
อืม อ๋อ อันนี้โรงเรียน บ๊ายบายค่ะ